รมแก้อะไรแก้ต้องแก้ตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วจึงไปแก้ไม่มีความหมายนะให้รีบแก้ธรรมพระพุทธเจ้าก็สอนแต่เวลาตายยังมีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วไม่สอนยกตัวอย่างเช่นดาบสทั้งสองที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงเล็งญาณดูก็มาเจอเอาดาบสทั้งสองเนี่ยจะได้ตรัสรู้หรือบรรลุธรรมอย่างรวดเร็วแต่ก็ได้สิ้นเสียแต่เมื่อวานเย็นเมื่อวานนี่โอ้น่าเสียดายนั่นเห็นไหมล่ะ โอ้น่าเสียดายถ้าท่านทั้งสองนี่ยังอยู่จะต้องได้เป็นพระอรหันต์ขึ้นใน ในไม่ช้านี่เลยแต่นี่ก็เสียไปแล้ว ท่านก็ประเสวยบุญของท่านอยู่พรหมโลกไปวันนานเท่าไหร่ก็ยังไม่พ้นจากทุกข์นี่ก็หมดหวังที่พระพุทธเจ้าจะทรงสั่งสอนต้องย้อนเข้ามาหาเบญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งมีชีวิตอยู่พอแสดงธรรมลงไปว่าเวเมภิกขเวอันตาปาดิเจนะวิเศนัตตบาในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแต่พูดนี่มันเร็วหน่อยนะบางทีผิดพลาดไปก็ตามคำพูดแต่เนื้อธรรมไม่ผิดนะ นี่พอพระพุทธเจ้ามาแสดงเพียงเท่านั้นนะ พระเบญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ก็ พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม กระแสพระนิพพานพาดพิงถึงแล้ว ถึงขนาดที่ออกอุทานอุทานว่ายังกิญจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังอืมคือสิ่งใดก็ตาม เกิดขึ้นแล้วดับทั้งนั้นได้มาประจักษ์ใจแล้วในวันนี้แต่ก่อนก็อยู่กับสิ่งที่รกดุงดังเต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งเขาทั้งเราก็ไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภัยต่อเราเราไปหลงเขาบัดนี้ได้ทราบแล้วอะไรก็ตามเกิดมาดับทั้งนั้นไม่ควรที่ยึดจะถือสิ่งเหล่านี้ต่อไปยิ่งกว่าการยึดอรรถยึดธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานนี่คืออุทานของพระอัญญาโกณฑัญญะแสดงขึ้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเปล่งพระอุทานรับอัญญาโกณฑัญญะว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญพระอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอได้รู้แล้วหนอนี่ พระองค์ทรงอุทานต้อนรับเบญจวัคคีย์ที่ได้ยืดได้แล้ว ซึ่งกระแสแห่งพระนิพพานพาดพิงถึงแล้วจากนั้นวันหลังต่อมาก็เทศอนัตตลักขณสูตรเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ท่านเหล่านี้ทราบบรรลุธรรมทั้งห้าองค์เลยนะวันแรกบรรลุตั้งแต่พระเบญจ พระอัญญาโกณฑัญญะนั่นพอวันต่อมาแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรท่านเหล่านี้ก็ได้บรรลุธรรมทั้งหมดนี่หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งมวล นี่ละธรรมของพระพุทธเจ้ากระเทือนโลกมาตั้งแต่โน้นจนกระทั่งบัดนี้ มันมากระเทือนจิตใจของเราบ้างหรือไม่หรือมีตั้งแต่ความโลภความโกรธราคะตัณหามีแต่ <coughs> ความรื่นเริงบันเทิงไม่รู้จักเป็นจักตายทั้งที่ป่าช้าติดคอติดคออยู่ด้วยกันทุกคนไม่มองป่าช้าในตัวของเรานี่ตายจมนะขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะถ้าไม่รู้ตัวของเราซึ่งเป็นตัวพิษภัยหาตั้งแต่สิ่งเสนียดจันไรเข้ามาพอกพูนมันจะมีแต่ฟืนแต่ไฟตายแล้วจม อย่าไปประมาทอย่าไปเหยียบหัวพระพุทธเจ้านะว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์นี่คือธรรมอันเอก มีมาตั้งกับตั้งกันมีตั้งแต่กาลไหนๆมาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตามมาตรัสรู้ธรรมจะต้องได้เจอได้เห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายที่เป็นคุณทั้งฝ่ายที่เป็นโทษและนำมาชี้แจงแสดงต่อสัตว์ทั้งหลายให้ทราบว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีให้ระวัง ส่วนเช่นบาปเป็นกรรมจะเป็นขึ้นที่เราผู้ทำบาปเป็นบาปไฟเป็นไฟถ้าเราไม่ไปแตะต้องไฟไฟก็มาเผาไม่เผาเราบุญเป็นบุญถ้าเราไม่ไปสาะแสวงหาบุญก็ไม่มีแก่เราให้รีบพิจารณาตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้ความหมายว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยท่านสอนไว้ไว้อย่างนี้แล้วพวกเราอยู่ในข่ายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เอานำมาพินิจพิจารณาเสียด้วยดีตายแล้วจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ ธรรมะนี่กระเทือนโลกมา ได้ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วมันกระเทือนจิตใจของเราบ้างไหมเอามาถามตัวเองนะถ้าคนอื่นมาถามมันจะโกรธจะแค้นไปก็กระทบเป็นความกระทบกระเทือนต่อกัน ให้เรานำธรรมเข้ามาตีกิเลสตีในตัวเองถ้ากระทบกระเทือนในตัวเองแล้วมันจะรู้ตัว แล้วจะแก้ไขดัดแปลงสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้นเอานำความดีเข้ามาสู่ใจของเรา เราจะค่อยมีความรื่นเริงบันเทิงขึ้นไปลำดับจาก